ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะ ก็ฝากกดติดตามให้กับ Channel เลดคุงด้วยนะคะ ก็ Channel นี้นะ เดี๋ยวกดติดตามก่อนเลย แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ Channel นี้นะคะ ก็จะทำเกี่ยวกับพวกเนี้ย อะไรวะ น่าจะเป็นแนว ประมาณนี้แหละ ก็ลิงก์ Channel จะอยู่ใต้ล่างคลิปนะคะ ก็ใครที่ชอบก็มากดติดตาม ก็มากดติดตามเถอะ แล้วก็กดติดตามให้กับ Channel เราด้วยนะ ไปชมคลิปกันเลย
เธอบอกผมด่าสก้อยระวังเวรกรรมจะตามสนองเธอบอกผมก้อยก็มีหัวใจผมตอบว่าใช่แต่ไม่มีสมองตอนนั้นเธอน่ารักเธออยากให้ลองมารัก
โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะ โอ้ย เล็บพอมาพ่อมึงสิ ก็วันนี้นะคะ จะมา บอกว่าคือเราเนี่ยเล่นใน เมาส์กับคีย์บอร์ดนะคะ ก็ไม่ค่อยมีคนถามมาเราก็เลยอยากมาบอกแล้วกันเนาะ ก็เดี๋ยวจะพาไปเล่นนะคะ คือตอนเนี้ย ปัญหาเมาส์หลอนก็ไม่เท่าไหร่นะคะ ก็จะมีปัญหาที่หนักๆเลยกับการเล่นเมาส์กับคีย์บอร์ดก็คือแบตเนาะ คือมันจะเล่นไปชาร์จแบตไปไม่ได้ แล้วแบตกูก็ไม่ค่อยอึดด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ แผ่นรองเมาส์ <laughs> คือไม่มีนะคะ ตอนนี้ แล้วคือเวลาเล่นเนี่ยมันก็จะแบบเนี่ยเมาส์มันจะประมาณแบบ เข้าใจอารมณ์ของคนไม่มีแผ่นรองเมาส์เนาะ ก็เดี๋ยวสามารถแปะเบอร์ donate ไว้ได้นะคะ ให้เป็นที่แผ่นรองเมาส์หรือเมาส์กูวะ นะคะ ได้ยินเสียงคีย์บอร์ดกันหรือเปล่าเอ่ย เดี๋ยวจะกดให้ดังๆเลยนะ เดี๋ยวเราไปเล่นปืนง่ายๆนะคะ โอ้ยนอเมาส์ เป็นที่แผ่นรองเมาส์นะคะ ไม่ได้เป็นที่เมาส์ การเล่นลูกซองกับการ ขอบอกเลยว่าคือเราเนี่ยเพิ่งมาเล่นนะคะ โอ้โห ดูดิเมาส์อ่ะ โอ้โห อันนี้กูยิงไม่โดนอย่างเงี้ย ก็เล่นก็อาจจะประมาณนี้นะคะ โอ้ยเมาส์หลอน โอ้ยเมาส์หลอนบ่อยเกิน ใครมีวิธีแก้เมาส์หลอนแบบดีๆก็บอกได้นะคะ ก็วิธีแก้เมาส์หลอนของเราหลักๆเลยก็คือแบบ เนี่ยค่ะกดซ่อนเมาส์บ่อยๆแล้วมันจะหลอนน้อยมาก โอ้ ใครที่เล่นโหดๆแล้วนะคะ ก็สามารถมาสอนกันได้เนาะ ตอนนี้ขอแค่อาการแก้เมาส์ไปก่อนนะคะ ส่วนด้านการฝึกยิงเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปฝึกมาเองนะ ส่วนตัวไม่เคยเล่นบนคอมนะ เคยเล่นแต่ว่าแบบเมื่อปี2ปีที่แล้วอะ โอ้โห เกิน โอ้โห เฮ้ย อ๋อ รู้แล้วทำไมเขาถึง ยิงหัวกันง่ายขนาดนี้นะคะ โอ้ เต้นด้วย ตอนนี้ยังไม่อะไรนะคะ คือมีปัญหาด้านเมาส์เนี่ยแหละ สามารถโดเนทได้นะคะ โอ้โห หัวแตก หัวแตก ไอวอขอบายก่อนนะช่วงนี้ กดปุ่มเหตุอะไอ้หนู ขึ้นไปกระแทก โอ้โห ก็เล่นดีขึ้นนะไอ้หนู อ๋อ เมาส์หลอน ไอ้เหี้ย หลอนบ่อยเกิน โอ้โห อ้อ มึงจะยิงกูทำควยอะไรล่ะไอ้เหี้ย ขออภัยในคำหยาบนะ อ๋อห้อยแม่ย้อย เออ แตกไปดีหนึ่ง แตกหนึ่ง โอ้โห ยำกันเละ อ้อ 14 คน เครื่องกูพังก็มาเนี้ยแหละ มึงจะยิงกูทำควยอะไรล่ะ ไอ้แม่ย้อย เออ แตกไปดิ มึงก็ยิงกูจัง เออ แตกไปดิควาย เออ แตกสอง สวยๆครับ โอ้โห เมาส์ก็หล่อนจัง อ้อ คลิปนี้มีด้วยคำหยาบคายนะ ขออภัยด้วยจริงๆ ไอ้เหี้ยมึงเป็นเหี้ยอะไรกันเนี่ย อ๋อ อีเวนใครวะ โอ้โห เดี๋ยวมึง